อืมเคี้ยวพริกอ่าโอ้โหหน้าแดง มีแบบว่ามินิเกมมากมายหลากหลาย นี่ โอ้โหเฮ้ย ทุบมันแบบอัตโนมัติยาพิษไปกิน เปิดขวดกระดกอึกเอือก เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Skubydy Talking เลี้ยงดูเจ้า Skibidi Toilet นั่นเองครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นมีโฆษณาก็เลยลองโหลดมาเล่นกันดู รู้สึกว่าในเกมนี้เราจะได้ให้อาหารเจ้า Skibidi Toilet เลี้ยงดูพูดคุย จับแต่งตัวเปลี่ยน skin นู่นนี่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ ว่าเกมนี้นี่จะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีเลี้ยงดูเจ้า Skibidi Toilet ในวันนี้กันด้วย มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เริ่มมานะครับเฮ้ยโอ้ยอาหารเจ้านี่อืมอยากจะกินตุ๊กแกหรือเปล่า นี่ เอาอะไรวะเนี่ยกำลังให้หืมเกะกะเออเคี้ยวไปครับผมอืมตอนนี้นี่อุ้ยมียาพิษด้วยนะ กินอันนี้ไปก่อนอีกสองชิ้นมาบิสกิตเข้าไป ของขวัญนี่คืออะไรเอ่ยอู้เป็นพวกอาหารกับเงิน จัดไปสิไหนดูสิกินแมลงวัน งาบ ดูฟันของมัน ตอนนี้นี่อาหาร หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูสิ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีของอื่นให้กินแล้วนะ กินยาพิษดูสิ เอายาพิษไปกิน เปิดขวดอึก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 อ่าโอ้ยโดนกดลงชักโครก น่าจะตายไปเลยนะ เจ้าสกีบิดี้ได้สิ้นใจไปแล้ว ต้องรอเวลาอีก มาละเพื่อน กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง เรื่องอาหารนี่มีให้เรา โอ้โหใช้เงินในการซื้อกันด้วยนะ นอกจากยาพิษน่าจะกินได้ทุกอย่าง ลองกินหนู ขนมปัง นี่ทุกๆอย่าง ค่อนข้างจะใช้เงินไม่เยอะ แอปเปิ้ล นี่แอปเปิ้ลเน่า งับงับงับร้อยเปอร์เซ็นต์ดู skin หน่อยสิอ๋อหอยสามารถแต่งตัวได้เยอะเลยนะ อืม อยากจะเลี้ยงตัวไหนก็ว่ากันไป ลองเป็นตัวนี้ละกัน อ่า นายอยากจะกินอะไรเอ่ย ฉันไม่ค่อยจะหิว กินแมลงวันไปก่อนละกันนะ เฮ้ย กินไปดิ งับงับโอ้โหเฮ้ย อันนี้ปากเล็ก แล้วก็ไปเล่นมินิเกมกันนิดหนึ่งอุ้ย มีแบบว่ามินิเกมมากมายหลากหลาย Hot Video นี่คืออะไรนะ น่าจะเป็น เนื้อเรื่อง Skibidi Smash อุ้ย สามารถนำเจ้าพวกนี้มาทำลายได้เหมือนเกมนั้นนะผม มา คิดถึงเหลือเกิน การทำลายเจ้า Skibidi โบะโบะโบะอืม มีอีกหลายอาวุธ อ่า ใช้ปืนหน่อยสิ ยิงปืน โอ้โหย ultimate หน่อยสิ นี่ โอ้โหย เฮ้ย ทุบมันแบบอัตโนมัติ ฮือ ไม่รอดครับผม ต่อไปก็ซิงเกิล นี่มัน อ๋อ สร้างเจ้า Skibidi Toilet แม่คล้ายๆอีกเกมหนึ่งนะ ของขวัญพวกนี้นี่มีมาตลอดให้ตายเถอะ ดูสิ อืม เอาหัวแบบไหนดี ลองแบบนี้ละกัน ต่อไปก็ลูกกระตานะครับผม เอาละดวงตาไว้นี่ ต่อไปก็ อืม ปากนะครับผม มาไว้ตรงนี้ละกัน ต่อไปก็เครื่องประดับตกแต่ง เอาโคนไอติม อืม ไว้บนหัว ตรงนี้ละกัน มา ส่วนลำตัวก็นี่เลยนะ อุ๊ย ไม่น่าจะดี แบบนี้ดีกว่า โอเค สร้างเรียบร้อย โอ้โห คนดูอย่างเยอะ มินิเกมต่อไป สร้างแบบสองตัว โอ้โห ช่างมันละ เดี๋ยวเราจะกลับมาเลี้ยงดูเจ้านี่อีก อ่า กินพริก กินไปดิ งับ งับ อ้า โอ้โห ร้อนหู เฮ้ย หืม อาหารกระป๋อง แม่ทุกอย่างน่าจะกินได้ นี่ อิ่มเกินหรือเปล่า ดูทรงแล้วก็ควรจะให้ยาพิษกินแล้วนะ กินยาพิษเลยเพื่อน มากระดกอึกอึก เอ้ย เออ ตายไปอีกหนึ่งตัว อืม น่าสงสารเหลือเกิน ตอนนี้นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก่อนนะ เราเปลี่ยนมาเป็น นี่ ตัวนี้กันบ้างสิ ส่วนโถส้วม เอาโถส้วมเก่าๆ ส่วนอาหาร นี่ ซื้อพริกเยอะๆ อืม แล้วก็อย่างอื่นนี่กินแล้วเหมือนจะธรรมดา กินพริกหน่อยสิเพื่อน มา กินไปดิ บอกให้กิน ดื้อเหลือเกิน อืม เคี้ยวพริก อ่า โอ้โห หน้าแดง เฮือ เหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอาละ ให้กินพริกจนตายเลยได้ไหมนะ เดี๋ยวต้องลองดู เคี้ยวพริกไปอีก เฮ้ย โอ้ย ของขวัญมาอยู่นั่นแหละ เกะกะเหลือเกิน เอาไปซื้อพริกเลยละกันนะ ปั๊บปราบ แล้วก็กินจนตาย นี่พริกเจ็ดเม็ดเคี้ยวไปเลย งาบ งับงับโอ้ย ดูสิว่ากินพริกจนตายนี่จะเป็นยังไง เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ใกล้ตายแล้วนะ เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ อืม เรื่อยๆ เรื่อยๆ อุ้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย แทบไม่เหลือแล้วเพื่อน รู้สึกว่ากินจนหมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ตายนะ มา งั้นต้องจัดยาพิษให้ไปกิน กินยาพิษไปหน่อยสิ มา อึกเอือก หน้าเขียวลงไปอีกหนึ่งตัว อืม ค่อยๆฆ่าไปทีละตัวนะเพื่อน ตัวต่อไปกันหน่อยสิ นี่ skin ที่ หืม เอาตัวนี้ โอ้ย หน้าตาอย่างสยอง ชักโครก ทองคำ โอ้โห หรูหราอลังการ เงินแทบไม่เหลือ มาขอเงินนิดหนึ่ง ให้เจ้านี่กิน กินพริกไป มางับงับ โอ้ย โอ้โหปากแดงเฮ้ยอืมปากเจ้านี่ฟันแบบว่าโคตรสยองกินอย่างอื่นเฮ้ยเอาเฮ้ยทำไมกินพริกไปอีกอืมกินปลา เอาเป็นแบบ เห็นกินพริกอย่างเดียวยาพิษไปเลยกินยาพิษไป มาเปิดขวดกระดกอึกเอือก เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเดี๋ยวจะฆ่าให้ครบทุกตัวตัวต่อไป นี่ก็จะเป็นตัวที่อุ๊ยเงินไม่พอเฮ้ยขอแบบว่าขอเงินหน่อยนั่นแหละตอนนี้ก็นี่ตัวนี้ตามด้วยโถส้วมนี่ทหารหน้าตาแบบโคตรกวนเดี๋ยวให้กินพริกกันก่อนนี่พริกฉันมีเยอะเอาพริกไปกินกรุบกรุบเออ โหยควันออกทะลุหูฟัง แล้วก็ให้กินยาพิษแบบเร่งด่วน มาลองกินหนู งับงับหนูก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยยาพิษไปกิน เปิดขวดกระดกอึกเอือก ได้ฆ่าเจ้า Skibidi Toilet นี่แม่สนุกเพลินจริงๆนะเปลี่ยนตัวกันหน่อยคราวนี้เอาเจ้าโจรละกันโถส้วมก็เป็นโถส้วมปีศาจละกันนะนี่อืมตาของนายนี่เป็นอะไรนะตาไม่เท่ากันเอาพริกไปกินหนึ่งเม็ดงับงับอ้าตาหดโอ้โหตาเหลือดวงนิดเดียวนี่แล้วก็กินยาพิษกินแมลงสาบสักตัวหนึ่ง เหมาะกับโจรอย่างนายกินยาพิษต่อนะกินยาพิษเจ้าโจรสกิบิดี้ อึกเอือก โอ้โห ลงไปในน้ำเลือดคราวนี้ก็ตัวถัดไปเงินไม่พออีกแล้วเฮ้ยขอเงินก่อนตอนนี้ก็ตัวสุดท้ายครับผมอืมหน้าตาเป็นแบบนี้ตามด้วยโถส้วมนี่สี่ขาครับผมโอ้โหขาดุกดิกดุกดิกนายก็ควรจะต้องกินพริกเพิ่มเฮ้ยโอ้ตัวนี้นี่ออกแนวฟันน่ากลัวอีกแล้วนะกินยาพิษไปเลยละกันแม่ปิดท้ายกินยาพิษไป เอือกเอือก หน้าเขียวปิดจบไปแล้วเรียบร้อยโอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเกมที่รวมกับหลายๆเกมเข้ามานะเกมนี้ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะแม่เพลินๆกันไปสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อาติกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ